สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ญาญ่าตอบกลับน่ารักหลังณเดชน์โผล่แซวเลี้ยงข้าวมื้อใหญ่ พากันสาดความหวานอยู่เรื่อยเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักอย่างณเดชน์และญาญ่าจากคู่จิ้น NY กลายเป็นคู่รัก ให้แฟนคลับได้ฟินกันอย่างยาวๆ และแน่นอนว่าหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่นั้น จะเห็นว่าทั้งณเดชน์และญาญ่ามักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวยาญ่านั้น ก็ได้โพสต์ภาพที่เธอนั่งทานอาหาร โดยฝั่งชายก็ขอโผล่แซวว่า ใครเลี้ยงนะมื้อนี้ ซึ่งสาวยาญ่าเองก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า พี่แบร์ค่ะ เรียกได้ว่าหนุ่มณเดชน์เนี่ยทั้งสปอร์ตใจดีมีเวลาให้ แถมยังน่ารักสุดๆไปเลยล่ะค่ะ